กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายวิรัช พันธุมะผล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย ในฐานะกรรมาธิการ ขอกราบเรียนว่า <coughs> กับผมในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อย ได้ขอแก้ไข มาตราสามซึ่งแก้ไขมาตราหก เรื่องคุณสมบัติของผู้ที่จะเป็น กรรมการกสทช.เพราะว่า เพราะว่าในพระบัญญัติกสทช.เดิม ก็บัญญัติไว้ว่าผู้ที่จะเป็นกรรมการกสทช.ต้องมีคุณสมบัติด้านใช้คำว่าด้านครับท่านท่านสมาชิกสภาผู้แทนท่านประธานครับผ่านไปยังท่านสสนะครับคือในกฎหมายเดิมจะใช้คำว่ามีคุณสมบัติในด้าน โทรคมนาคม ด้านการสื่อสารด้านโทรทัศน์ ใช้คำว่าด้าน <coughs> ปัญหาเมื่อใช้คำว่าคุณสมบัติด้านการสื่อสาร ด้านการโทรคมนาคมด้านการโทรทัศน์ ทำให้เกิดปัญหาว่าคำว่าด้านเนี่ยหมายถึงอะไร ในคณะกรรมการกสทช.ในการคัดสรรในการที่ผ่านมา ก็มีประเด็นว่า ใครมั่งล่ะเป็นผู้ที่มี ความรู้ความชำนาญในด้านนั้นๆแล้วก็กฎหมายของกสทช.ก็ให้สามารถที่จะ ไม่เห็นชอบด้วยกับความเห็นของกรรมาธิการสรรหา ถึงขั้นต้องไปฟ้องศาลปกครองกันแล้ว ทำให้การสรรหากรรมการกสทช.ที่ผ่านมาเคยมีปัญหาที่ต้องไปถึงศาลปกครองมาแล้วเพราะฉะนั้น ด้วยความเห็นดังด้วยเหตุผลดังกล่าวนะครับผมจึงเห็นว่า ควรจะตัดคำว่าด้านออก เขียนไว้กว้างๆว่า มีความรู้ ความเชี่ยวชาญการกระจายเสียง การโทรทัศน์ การโทรคมนาคม วิศวกรรมสาขาต่างๆรัฐศาสตร์กฎหมาย การเงินเศรษฐศาสตร์บริหารธุรกิจ หรืออื่นๆที่ยังประโยชน์ต่อ การปฏิบัติหน้าที่กสทช.ตามที่คณะกรรมการสรรหาเห็นสมควรนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมต้องตัดคำว่าด้านออก นี่เหตุผลที่หนึ่งนะครับ <coughs> เหตุผลที่สองนะครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้ ได้กำหนด ให้ผู้มีความรู้หลายหลายด้านนอกจากด้านโทรคมนาคมด้านอื่นๆยังควรจะกำหนดด้านเกี่ยวกับการบริหารด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดกว้างการจบปริญญาหลายๆสาขาเนี่ยครับ ครม.ก็ไม่จำเป็นจะต้องอย่างเช่นตัวอย่างครม.ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ที่สำเร็จด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะทุกคนมาเป็นรัฐมนตรีก็สามารถที่จะบริหารแผ่นดินได้เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลข้อที่สองที่ผมจึงเห็นว่า ทำไมตัดคำว่าด้านออก เหตุผลข้อที่สามครับ กรรมการกสทช.เป็นกรรมการที่มีอำนาจบริหารอย่างกว้างขวางครับตามมาตรา ยี่สิบสี่ ถึงมาตรา สามสิบสี่ ในพรบกสทช.เช่น การจัดทำแผนแม่บท บริหารความถี่ แผนบริหารสิทธิในการเข้าเข้าใจเข้าใช้วงจรของดาวเทียมซึ่งเป็นเรื่องใหม่นะครับยังไม่มีครับแต่ว่าในพรบกสทช.ที่คณะกรรมการแก้เนี่ยไม่ได้เขียนว่าด้านวิทยุด้านดาวเทียมนะครับนี่คือจุดที่ผมยังถึงว่าต้องแก้เอาคำว่าด้านออกเพื่อจะถ้าเป็นวิศวะแล้วมันก็จะครอบคลุมไปได้หมดครับ นอกจากนี้แล้วยังมีอำนาจการจัดสรรความถี่กำหนดลักษณะกิจการและประเภท กิจการพิจารณาอนุญาตและกำกับ ดูแล กำหนดหลักเกณฑ์การใช้คลื่นความถี่พิจารณาอนุญาตและกำกับดูแลกำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการเชื่อมต่อกำหนดโครงสร้าง อัตราค่าธรรมเนียมกำหนดมาตรฐาน และลักษณะพึงประสงค์กำหนดมาตรฐาน อันเป็นการผูกขาดขาดคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน จึงเห็นได้ว่ากรรมการกสทช.นี่ครับดำเนินการในฐานะอำนาจของรัฐอย่างมากมายรวมทั้งสิ้น ที่ผมกล่าวมาก็ยี่สิบห้าประการแล้วครับจริงๆมันมีมากกว่านั้นนะครับ ด้วยอำนาจหน้าที่ของกสทช.ดังกล่าวนะครับ ผมจึงเห็นว่าหน่วยงานที่การบริหารราชการกสทช.จึงต้องเป็นผู้มีความรู้ ในฐานะผู้บริหารมีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญในการบริหารราชการไม่จำกัดอยู่ในด้านใดด้านหนึ่ง เพราะว่าที่กรรมาธิการท่านแก้มาเนี่ยท่าน ด้านละสองคนด้านละหนึ่งคนด้านละหนึ่งคนด้านละหนึ่งคน เลยกลายเป็นการจำกัดอำนาจของกรรมการสรรหาที่จะสรรหาคนที่มีความรู้กว้างขวางเข้ามาเป็นกรรมการกสทช.ได้ด้วยเหตุผลนะครับผมจึงได้แปรยติขอสงวนขอแปะแก้มาตราหกที่ผมกราบเรียนท่านประธานครับขอบพระคุณท่านประธานครับ
ครับ <coughs> กรรมาธิการชี้แจงไหมครับ